โซชาที่เพิ่งรับงานคุมเบซิคตัสยาว 18 เดือน เตรียมเดินเครื่องล่าตัวคาเซมิโร่อดีตกองกลางตัวเก่งของเรอัล มาดริดเข้าร่วมทีม เพราะเชื่อว่าดาวเตะชาวบราซิลรายนี้จะช่วยยกระดับทีมให้แกร่งขึ้นอีกขั้น อาสื่อดังจากสเปนรายงานว่าโซชาได้แจ้งความต้องการนี้กับบอร์ดบริหารของเบซิคตัสเป็นที่เรียบร้อยและสโมสรเตรียมเปิดโต๊ะเจรจากับแมนยูไนเต็ดในเดือนมกราคมนี้ ซึ่งมีแนวโน้มที่ปีศาจแดงจะยอมปล่อยตัวคาเซมิโร่ออกไปเนื่องจากตอนนี้เขาไม่ใช่ตัวเลือกหลักในยุคของรูเบน อโมริมกุนซือหนุ่มชาวโปรตุเกส สำหรับคาเซมิโร่เจ้าตัวมีข่าวย้ายทีมมาตลอดช่วงตลาดรอบ2เพราะต้องการโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ โดยนอกจากเบซิคตัสที่อยากได้ตัวเขายังมีทีมดังจากลีกซาอุที่พร้อมเข้ามาล่าลายเซ็นของดาวเตะบราซิลรายนี้ด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่างานนี้เบซิคตัสต้องเร่งเครื่องหนักเพราะคู่แข่งในตลาดครั้งนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ